สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับเครื่องสีข้าวกล้องญี่ปุ่นนะครับ สำหรับรุ่นที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นNPS Type นะครับของซาตาเกะ นะครับ คือถ้าเป็นเครื่องสีข้าว แบบเนี้ยครับแบบตะแกรงโยกแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นของซาตาเกะของยันมาหรือว่าของโอชิมะอะไรหรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับการใช้งานก็ ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ทีนี้ตัวนี้เป็นตัว 450 นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับของผมก็ใช้ตัว 350 อยู่นะครับการใช้งานก็ง่ายนะครับสำหรับการสีข้าวแบบปริมาณน้อยๆเงี้ยครับ แต่ตัวนั้นกำลังการสีก็อยู่ที่ ประมาณ300กิโลนะครับข้าวเปลือกนะครับต่อชั่วโมง นะครับแต่พอมาใช้งาน ตัว 450 นะครับ คือไวกว่าตัว 350 มากนะครับแล้ว ทีนี้จะมีปัญหาเรื่องการ เซตนะครับ สำหรับเครื่องสีข้าวกล้องญี่ปุ่นนะครับ ในการเริ่มต้นสีมันจะต้องมีการ เซตค่าอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ตรงนี้นะครับ คือความเอียงของตะแกรงนะครับก็ปรับตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้นะครับ วิธีการ ปรับ ตัวนี้นะครับคือถ้าหมุนไปทางขวานะครับ ตะแกรงก็จะเอียงไปฝั่งขวานะครับถ้าหมุนไปฝั่งซ้ายนะครับตะแกรงก็จะเอียงไปฝั่งซ้ายนะครับแล้วการเอียงของตะแกรงมันมีผลยังไงนะครับ อย่างที่บอกนะครับคือ ดูตรงนี้นะครับ ฝั่งซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นตัวข้าวกล้อง 100% นะครับตรงกลางก็จะเป็น ข้าวกล้องนะครับผสมกับข้าวเปลือกนะครับฝั่งขวาสุดก็จะเป็นในส่วนของข้าวเปลือกที่จะวนกลับไปกระเทาะใหม่นะครับ ทีนี้มาดูบนถาดนะครับ มาดูบนถาดนะครับ เราจะสังเกตตรงนี้นะครับตรงเหล็กตรงนี้ครับคือช่องอันนี้คือช่องซ้ายสุดนะครับ อันนี้คือช่องตรงกลางนะครับอันนี้คือช่องขวานะครับ ถ้าดูตามตัวนี้นะครับ ตรงนี้ครับไอ้ตรงนี้คือตอนแรกเราปรับตำแหน่งซ้ายนะครับเราก็ดูว่า ตัวนี้มันเลื่อนได้นะครับเนี่ยมันเลื่อนรับข้าวได้นะครับ ทีนี้ การปรับความเอียงของตะแกรงเราจะดู ข้าวเปลือกนะครับที่อยู่บนถาดนะครับข้าวเปลือกเม็ดสุดท้ายที่อยู่ ในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ครับก่อนที่ จะมาลงตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีข้าวเปลือก ติดมาเราก็ต้องปรับตะแกรงเอียงขวานะเพื่อที่จะให้ข้าวเปลือกนะมันไหล ไปทางขวามากขึ้นนะเพื่อที่จะไม่ให้มันมาลงตรงช่องซ้ายสุดนะครับ ให้มันมาลงตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มของข้าวเปลือกแบบ ปริมาณเยอะนะครับในส่วนของตรงกลางตรงนี้ครับมันก็จะมีข้าวกล้องปนกับข้าวเปลือกนะครับไอ้ส่วนตรงนี้ครับก็จะวนกลับไปขึ้นต้นกระเพาะนะครับแล้วส่งมาคัดแยกใหม่อีกรอบนะครับจะไม่ผ่านหัวกระเทาะแล้วนะครับ ส่วนฝั่งขวาสุดที่เป็นข้าวเปลือกในปริมาณเยอะๆนะครับก็จะถูกส่งไปกระเทาะใหม่อีกรอบ นะครับอันนี้คือวิธีการปรับนะครับเราก็ดู ข้าวเปลือกเม็ดสุดท้ายนะครับที่มันจะ วิ่งมาบนถาดนะครับ คือเราจะพยายามรักษาช่องขวาสุดเนี่ยครับไม่ให้มีข้าวเปลือกติดมาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังมีข้าวเปลือกติดมาเราก็ต้องปรับตะแกรงเอียงไปฝั่งขวาอีก นะครับเพื่อที่จะให้ข้าวเปลือกนะครับไหลไปฝั่งขวามากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งในช่วงเริ่มต้นนะครับอันนี้คือการปรับตะแกรงเนาะ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับไอช่องปล่อยข้าวนะครับปล่อยข้าวนะครับในจังหวะที่เริ่มสีนะครับเราจะต้องปิด เราจะต้องปิดก่อนแล้วรอให้ข้าวสะสม ในถังพักเนี่ยครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะล้นนะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยครับมันมีตัวเนี่ยครับมีกลไกที่จะมาปิดลิ้นตรงนี้อยู่แล้วเนาะ มันมีกลไกที่จะ มาปิดตรงนี้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่า ข้าวมีปริมาณ หนึ่งนะครับในถังพักเนี่ยครับมันจะมีน้ำหนักกดนะครับ มันจะมีเนี่ยครับมันจะปิดชัตเตอร์ให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีข้าวสะสมนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าข้าวมันจะ ล้นถังพักถังเก็บนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเนี่ยครับมันมีชัตเตอร์ปิดให้อยู่แล้วอัตโนมัติของมันอยู่แล้วเนาะ ทีนี้เริ่มต้นเราก็ปิดไว้ก่อนนะครับเราก็ปิดไว้ก่อน แล้วรอให้มัน สะสม ปริมาณแบบครึ่งถังพักก่อนแล้วถึงจะเริ่มปล่อยนะครับแล้วสังเกตข้าวบนถาดนะครับ อย่าให้ข้าวมันหนาเกินไปนะครับถ้าข้าวหนาเกินแสดงว่าเราปล่อยข้าวเยอะเกินนะครับส่วนมากก็จะปล่อยอยู่ประมาณนี้ครับประมาณตำแหน่ง เนี่ยครับก่อนขีดฟ้าขีดแรกนะครับ จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็อีกอันนึงที่ต้อง set up คือ ลูกยางนะครับ ลูกยางตรงนี้นะครับ ลูกยางสำหรับถ้าเป็นในรุ่นของ GPS นะครับ วิธีการปรับลูกยางนะครับเราก็จะตั้งลูกยาง เราจะหมุนลูกยางนะครับหมุนลูกยางให้ลูกยางสีกันมันจะมีเสียงที่แบบลูกยางสีกันนะครับ วิธีการเซตก็คือหมุนเข้าจน ลูกยางจนมีเสียงลูกยางสีกันนะครับ แล้วก็ หมุนออกนะครับ จนเสียงหาย แบบนี้คือโอเคแล้วนะครับ การตั้งลูกยางนะครับสำหรับในรุ่นของ NPS นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ คือตัวเนี้ยมันจะมีการเซตลูกยางให้อัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ทีนี้ สำหรับข้าวไทยข้าวมันจะเม็ดเล็กกว่าข้าวญี่ปุ่นนะครับ ดังนั้นไอ้ค่าที่ตัวเครื่องนี้ตั้งให้นะครับ ก็ มันจะห่างไปนิดนึงครับ เราต้องปรับลูกยางเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ สังเกตนะครับ สังเกตไฟตัวนี้ว่าให้มันอยู่ที่ตำแหน่งที่2นะครับ นั่นหมายความว่าลูกยาง สีกันบางส่วนแล้วนะครับ คือเริ่มต้นมันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับไอตัวนี้จะเป็นตัว บอก status กำลังของเครื่องนะครับ ว่า ตอนนี้เครื่องมีกำลังเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือกำลังปกติ ถ้าเกิดว่าเครื่องมีการกระเทาะมีการใช้กำลังมากขึ้นนะครับไฟสถานะก็จะเปลี่ยนไปตามกำลังไฟที่ใช้นะครับ สำหรับถ้าสีข้าวในปริมาณน้อยๆนะครับ1กระสอบนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ เราไม่ต้องสนใจว่าข้าวหมดนะครับ แต่ทีนี้ให้เรามาสังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตข้าวนะครับ เราก็ปล่อยให้ข้าวมันก็จะวนอยู่ในเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ปล่อยข้าวออกอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไปไหนนะครับ มันก็จะวนของมันอยู่ในเครื่องนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะล้นเพราะว่าระบบตัวเครื่องนะครับ มีการ ตั้งระบบ safety อะไรหมด ไม่ต้องกลัวมันล้นมันเครื่องจะพังอะไรอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเกิดว่าเราดูข้าวฝั่งซ้ายนะครับ ยังมีข้าวเปลือกปนมา เราก็ยังไม่ต้อง โยกคันโยกเพื่อจะ ปล่อยข้าวนะครับ ยังไม่ต้องโยกมาตำแหน่ง2ครับ ก็โยกมาแค่ตำแหน่ง1นะครับ รอสังเกตข้าวบนถาดนะครับว่า ฝั่งซ้ายสุดเนี่ยครับ ข้าวเนี่ยครับ ช่องเนี่ยครับ ช่องเนี่ยครับ สังเกตข้าวตรงนี้ว่ามันเป็นข้าวกล้อง100%หรือยัง ถ้ามันเป็นข้าวกล้อง 100% นะครับ ถึงจะโยกคันโยกตัวนี้เพื่อที่จะปล่อยข้าว ออกมานะครับ วิธีการใช้งานก็ มีแค่นี้ครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะครับ แต่ด้วย ตัว 450 นะครับ กำลังมันค่อนข้างเยอะเนาะแล้วทีนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เซตค่าเริ่มต้นตามแบบที่ผมบอกนะครับ การใช้งานมันก็ข้าวที่ออกมาก็ออกมาไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็การใช้งานก็เหมือนยุ่งยากนะครับ แล้วทีนี้พอข้าวมันมาเยอะๆนะครับ มันก็จะลงมาฝั่งขวานี่เยอะนะครับ แล้วก็มันก็จะมาติดตรงนี้นะครับ ติดตรง เนี่ยครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมีข้าวลงมาทีเดียวแบบเยอะๆนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะ กวาดข้าวมายังหัวกระเทาะได้นะครับ มันก็สะดุดตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูคุณภาพข้าวที่ออกมานะครับ อันนี้คือเนี่ยครับจริงๆจริงๆเครื่องตัวนี้นะครับ มันจะมีสายนะครับต่อพ่วงกับ ตัวนี้นะแบบตัวนั้นนะครับแบบตัวนั้น มันจะมีสายต่อแบบนี้ตัวนี้จะเป็นตัวทำความสะอาดนะครับแต่ทีนี้ผม ลองเทสมาแล้วนะครับปรากฏว่า ลมในตัวเครื่องนะครับ ในการทำความสะอาดเนี่ยยังไม่เพียงพอนะครับเหมือนปริมาณลมน้อยไปนะครับไอตัวนี้ผมก็เลย มาพ่วงกับตัว นี้นะครับตัว ดูดฝุ่นนะครับ อันนี้ครับ ให้ดูข้างในนะครับอันนี้คือ ปลายข้าวหรือว่าเศษฝุ่นเศษเปลือกข้าวนะครับ อันนี้ผมเทียบให้ดูนะครับระหว่างข้าวที่สีเมื่อวานเนาะ ข้าวที่สีเมื่อวานเนี่ยครับ อันนี้คือข้าวที่สีเมื่อวานที่ไม่ได้พ่วงเครื่องตัวนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือข้าวที่สีทดลองสีเมื่อกี้นะครับ ที่ พ่วงตัวนี้เข้าไปนะครับตัว ดูดฝุ่นเข้าไปนะครับ เนี่ยครับเมล็ดออกมาสวยเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ สำหรับใครที่มีปัญหาการใช้เครื่องนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ